สวัสดีครับ พาชมหน้างานสร้างห้องสัมมนานะครับ คือสถาบันสร้างท่านเจ้าของโครงการ งานเทฟุตติ้งนะครับ วันนี้ท้องฟ้าสดใส สถาบันสร้างท่านเจ้าของโครงการอยู่ตรงข้าม Enjoy Home Phase 8 หรือจัดสรรจิ๋วของเรา มันจะตรงกับคอนเซปต์ที่เราจะเรียนกันเลยนะครับผม สอนจัดสรรจิ๋วรุ่นที่ 1 31 พคถึง 1 มิยอนี้นะครับ สอบถามกันมาได้นะ 0933296737 หรือว่า ID Line EJ Home 909 สำหรับท่านใดที่กำลังจะเข้าสู่กระบวนการจัดสรรจิ๋วหรือจัดสรรขนาดเล็กพิเศษ อยากให้มาเรียนรู้กันก่อนเป็นสัมมนาสด จัดให้ 2 วันนะครับผม สอนโดยผมโค้ชเดี่ยวเองครับ จากประสบการณ์ตรงข้อมูลความรู้โดยตรง จัดเต็มให้กับทีมงานเรา และปรึกษากันได้ตลอดไป 0933296737 ID Line EJ Home 909 จัดสรรจิ๋วแต่ไม่ได้จิ๋วอย่างที่เราคิด ขอบคุณมากครับ